ครับผมหมอเสรีนะครับก็มีคนไข้ราย เขียนมาถามบอกว่าเขาเนี่ยปวดท้องจี๊ดข้างขวานะครับอายุ 23 ปี นะมีประจำเดือนสม่ำเสมอ นะไม่ได้กินยาคุมอะไรนะปวดอย่างเงี้ยครั้งละแล้วก็เคยไปหาหมอ หมอว่าไม่เป็นไรฉีดยาแล้วก็กลับบ้านคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยของการที่ผมอยากจะบอกว่าเวลาที่เราเขียนจดหมายมาเพื่อสอบถามเนี่ยทางสูตินรีเวชสูติก็คือการคลอดแล้วก็ทางนรีเวชก็คือการตรวจพวกเนื้องอกมดลูกรังไข่อะไรเงี้ย จะต้องมี5อย่างที่เราจะต้องบอกมาคือถ้าคุณอายุ50ก็มีแนวโน้มแต่ถ้าคุณอายุ20ก็ไม่ใช่คนละเรื่องกันเลยอย่างเคสที่แล้วที่เล่าไปอายุ36อยู่ๆก็ตกเลือดก็ต้องมาดูชิ้นเนื้อใช่ไหมเพราะฉะนั้น5อย่างที่เราจะต้อง แจ้งมาก็คืออายุ ของคนไข้นะฮะอันที่2ก็คือมีลูกหรือยัง แล้วลูกคนสุดท้ายเนี่ยอายุเท่าไหร่ อันที่3ก็คือประจำเดือนคนสุดท้ายมาเมื่อไหร่ รอบเดือนเราเนี่ย มันเท่าไหร่รอบเดือนหมายถึงว่าจากมีเมนถึงมีเมนนะก็คือมีสมมติส่วนใหญ่ก็28ถึง30วันนะ แต่บางคนไข่ไม่ค่อยตกนะ เมนมาไม่สม่ำเสมอเราก็บอกไปเมนมาไม่สม่ำเสมอมาประมาณเดือนครึ่งมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็กินยาคุมหรือไม่ได้รับฮอร์โมนหรือเปล่า นะถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นก็จะกินฮอร์โมนใช่ไหมฮะฮอร์โมนยาคุม ถ้าคนที่ <coughs> เกินกว่าอายุ45ก็กินฮอร์โมนประเภทวัยทอง เราต้องแจงส่วนนี้ออกมา แล้วก็อาการปวดเป็นยังไงบ้าง อย่างคนนี้เนี่ย ตรวจภายในแล้วดูอัลตราซาวด์แล้วไม่เจออะไรเพราะฉะนั้น เขาบอกบางทีก็กลัวมะเร็งนะคนไข้นี่จะกลัวมะเร็งกันมากโดยที่ มะเร็งเนี่ยมันต้องเป็นในอายุที่ตั้งแต่ 35-40 ขึ้นไป เพราะร่างกายเราอ่อนแอลง อุณหภูมิต้านทานเราต่ำเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นทุกวันแต่ร่างกายเรากำจัด ทิ้งได้ทุกวันแล้วก็เลือดออกผิดปกติในอายุน้อยๆกับอายุมากๆนี่คนละเรื่อง นะแบบครั้งที่แล้วเราต้องชิ้นเนื้อไปตรวจ แต่คนอายุน้อยๆเนี่ยบางทีไม่ต้องเลยควบคุมก็มีสมองรังไข่และเยื่อบุมดลูกเนี่ย มันเป็นแกนที่ไม่สมดุล จนถึงอายุ20อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ก็บอกว่าถามว่าเป็นอะไรไหมคิดว่าไม่เป็นไรน่าจะเป็นแก๊สเพนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลมากคือบางทีช่วงบางช่วงบางตอนเนี่ยร่างกายเรามัน อย่างกับไข่ตกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมีน้ำในท้องเนี่ยมันรบกวนทำให้ตัว ลำไส้มัน อย่างเวลาเรามีเมนเนี่ย จะมีเลือดส่วนหนึ่งเข้าไปในท้องเราด้วยนะ เลือดส่วนนี้ก็บางทีไปรบกวนกระเพาะไอ้พวกลำไส้ต่างๆทำให้พองตัว เกิดแก๊สเพนไม่ต้องทำอะไรนะแค่เปลี่ยนแปลงเรื่องอาหารการกินให้มันดีอย่าให้มันเกิดแก๊สเยอะเท่านั้นเอง กินอาหารย่อยง่ายกินน้อยๆแต่กินบ่อยๆได้ นะกินยาช่วยย่อย นะยาแก้ปวดท้องธรรมดา